สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพบกับการจำลองของ CFD อีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เป็นซีรีส์ที่ต่อมาจาก Particle Tracking ที่เคยทำไปคราวที่แล้วนะคะ แต่วันนี้เราจะสอนวิธีการ Set up Spray Model ค่ะ อันนี้ก็เป็นชาร์ตที่อธิบายนะคะว่า Particle Tracking เนี่ยแบ่งเป็นหมวดหมู่อะไรบ้างนะคะ ก็จะหลักๆนะคะจะมี particle particle interaction กับไม่มี particle particle interaction นะคะ ความแตกต่างระหว่าง สอง อันนี้นะคะก็จะอยู่ที่ size ของ particle Spray นะคะก็จะเป็นการจำลองที่ particle เนี่ยยังเล็กอยู่นะคะ ก็จะถือว่าเขา โมเลกุลเนี่ยไม่แตะต้องกันก็จะเป็น without particle particle interaction นะคะ แต่เขาก็จะเริ่มมีน้ำหนักแล้วนะคะ เพราะว่าเขาจะตกลงมาได้ ค่ะ อันนี้ก็หน้าตาของ setup ที่เราจะดูวันนี้นะคะ ก็คือจะมี tube อันนึงนะคะ แล้วเราก็จะตั้งจุดในจุดหนึ่งนะคะ ที่จะปล่อย Spray ลงมานั่นเองค่ะ setup ก็จะง่ายๆนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูวิธีการจำลอง Spray Model กันนะคะ อันนี้ก็จะเป็น cylinder ที่เราสร้างขึ้นมานะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะใส่ material เข้าไปข้างในนะคะ ก็คือจะเป็นอากาศนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่จุดตำแหน่งที่เราจะปล่อยน้ำนะคะ Preview ก่อนนะคะ อันนี้ตรงนี้ ก็ register เข้าไปนะคะ แล้วก็จะมาเลือกฟิสิกส์กันนะคะ ฟิสิกส์ที่เราจะจำลองนะคะ ก็จะมี flow แน่นอนนะคะ ก็จะมาดูกัน เราจะใช้ turbulent model นะคะ RANS Reynolds average นะคะ K omega แล้วก็จะซิมเป็น incompressible flow นะคะ แล้วก็ spray นะคะ ก็จะเป็น particle ที่ไม่มี interparticle force แล้วก็จะเป็น spray model นะคะ ตัวนี้ก็จะ import particle จากตัวนี้เข้ามาใน spray นั่นเองนะคะ แล้วก็พอเราปล่อย spray ใช่ไหมคะ มาดูที่ basic setting ก็ต้องใช้เวลาในการค่อยๆปล่อยนะคะ แล้วก็จะต้องจำลองเป็น transient model นะคะ cycle ที่เราจะใช้นะคะก็คือ หนึ่งพัน cycle นะคะ ในการจำลองครั้งนี้นะคะ time step เนี่ยจะต้องเล็กหน่อยนะคะ เราจะใช้หนึ่งคูณสิบยกกำลังลบห้านะคะ แล้วก็ Spray จะมีน้ำหนักนะคะ ก็คือต้องมี gravity มาดู direction กันนะคะ อยู่ใน z direction นะคะ ก็เป็น auto ที่เห็นนี้นะคะ Initial condition เนี่ยไม่มีนะคะ แล้วเราก็ particle tracking นะคะ ไม่เป็นไร เรามา set ที่ spray เลยนะคะ อันนี้เป็นวิธี set spray นะคะ ตอนนี้เนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะมี spray particle spray condition ค่ะ อันนี้ก็คือเซตว่า shape ของ spray เนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ แล้วก็น้ำหนักจำนวน ส่วนตรงนี้เนี่ยเราก็จะดูเกี่ยวกับ property ของ particle นะคะ มา set up spray ก่อนนะคะ ก็ new นะคะ spray ก็จะเลือก type ได้ว่าหน้าตาแบบไหน เราจะออกมาเป็นโคนนะคะ แล้วก็มาดูตรงนี้เขาก็จะมี diameter of nozzle นะคะเราจะใช้ค่า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะคะ แล้วก็มีการ set angle ของของตัว Spray ด้วยนะคะ อันนี้เราจะใช้เป็นสิบ องศานะคะ แล้วก็ปล่อย velocity ออกมาเท่าไหร่นะคะ สมมติว่าเราใส่ไป ห้าสิบ เมตร per sec เนี่ยค่ะ max velocity ที่เป็น output เนี่ยก็ควรที่จะเป็น ห้าสิบ เมตร per sec นะคะเขาก็บอกว่าอยากได้จำนวน particle เท่าไหร่นะคะประมาณ หนึ่งพัน ก็ได้นะคะ แล้วก็น้ำหนักทั้งหมดของตัว Spray นะคะเท่าไหร่ ก็อันนี้แค่จะใช้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะคะกิโลกรัม ก็ไปเปลี่ยนก็ได้นะคะ ถ้าท่านอื่นอยากจะได้เท่าไหร่นะคะ แล้วก็ size ของ diameter ของ Spray นั่นเอง เพราะว่ามี mass นะคะ ก็ต้องมี size ด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นการ set up ตัว Spray เสร็จแล้ว ก็โผล่มาที่นี่นะคะ ตอนนี้นะคะจะ set up particle นะคะ ก็จะเห็นว่าแท็บด้านข้างนะคะ ก็จะคล้ายๆกับตัว marker ที่มี mass นั่นเอง อันนี้ก็เป็น property flow heat ต่อเรื่อยๆนะคะตรงนี้ก็จะคล้ายๆกับ particle ที่มี mass เหมือนกันนะคะ ก็คือ particle evaporation เขาจะถามว่ามี evaporation ไหม แล้วก็ไม่มีนะคะ เราไม่ได้สนใจ แต่ทีนี้ตรงนี้นะคะ เราสามารถ import material เข้ามาได้ เราจะ Spray น้ำนะคะ แล้วก็ mass กับจำนวนของ particle กับ diameter เนี่ยได้ set up ไปแล้วตรงตรงนี้นะคะทีนี้ตรงนี้ก็จะเป็น coefficient of restitution นะคะ ก็คือเป็น ratio ของ final over initial velocity นะคะ ก่อนแล้วก็หลัง collision กับ wall นั่นเองนะคะเราก็จะค่านี้จะน้อยกว่า หนึ่ง เสมอค่ะค่ะ อันนี้ก็ขึ้นมาที่นี่นะคะ เราก็จะมายำรวมกัน ตรงนี้เขาก็ถามว่า spray position อยู่ที่ไหนนะคะ spray นะคะ เราก็จะเลือก setup ของ spray ที่เราใส่ไว้แล้วอันแรกนะคะ แล้วก็ reference point นะคะ ก็คือจะเป็นจุดที่เราตั้งไว้นะคะ ใน register region นั่นเองนะคะ แล้วก็ direction เนี่ยจะเป็น direction เดียวกันกับ gravity ของเรานะคะ ส่วนตัว particle นะคะ ก็ต้องมา register ด้วยค่ะ temperature นี้ไม่มีผลนะคะ เพราะเราไม่ได้ sim heat transfer Attribute อันนี้ก็จะเป็น auto จะมาดูกันนะคะว่า life cycle ของ particle เนี่ยจะสูงก็คือมันมันมันจะอยู่ไปเรื่อยๆนะคะ จนมันกระทบกับกำแพงก็จะ disappear ไปนั่นเองนะคะ ตรงนี้เราก็ set up เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่เหลือนะคะไม่มี boundary condition อะไรเลยนะคะ ก็แค่มา output file นั่นเอง จะเห็นว่า setup เนี้ยง่ายค่ะ ก็ every specified cycle นะคะ อันนี้เราจะใช้ ห้าสิบ นะคะ ยิ่งถี่ก็จะ animation ยิ่งสวยค่ะ แล้วก็ดู variable ของ particle tracking นะคะ สามารถที่จะ output นะคะ พวก density of particle drag coefficient เราจะ output diameter นะคะ attribute of particle แล้วก็ effective number of particle นะคะ ถ้าสนใจอย่างอื่นก็ output ได้นะคะสำหรับการจำลองของแต่ละท่านนะคะ ก็ finish นะคะ เราก็แค่มาตี mesh นะคะ จะใช้ auto นะคะที่เซตไว้ แล้วก็จำลองกดโอเคนะคะ ก็จะเริ่มจำลองเลยนะคะ ผลนะคะที่สามารถจะเก็บได้นะคะ ก็อย่างเช่นตัว spray particle นะคะ อันนี้ได้ใส่ velocity ลงไปตัวในตัว particle ด้วยนะคะ แล้วก็ทำเป็น animation ของ magnitude ได้ vector ได้นั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นการจำลองของวันนี้นั่นเอง ถ้าท่านใดสนใจนะคะ ที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับ scFLOW มากขึ้นนะคะ ก็มาติดต่อเราได้นะคะ ที่ sigmasolutions dot co dot th ตาม Facebook นะคะ เขียนมาถามใน ไลน์ แอด หรือว่าติดตามใน YouTube ของเราไปเรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ